เป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ท่านตัดสินใจย้ายไปประทับที่พิษณุโลกในภายหลังด้วย เพื่อจะรับมือกับล้านนาโดยตรงเลยค่ะ
เข้าใจแล้วครับ คือทั้งความชอบธรรมทางสายเลือด และก็ประสบการณ์ตรงจากการปกครองหัวเมืองเหนือ พอมารวมกัน พอท่านขึ้นครองราชย์ก็เลยมีทั้งสิทธิ์ มีทั้งข้อมูลพร้อมเลยสำหรับการปฏิรูปครั้งใหญ่ที่เรากำลังจะคุยกันต่อไป ซึ่งอันนี้ถือเป็นหัวใจสำคัญของรัชสมัยนี้เลยนะครับ
โครงสร้างรัฐราชการที่ชัดเจนขึ้น มั่นคงขึ้นมาก ต่างจากระบบเดิมที่อาจจะยังไม่ค่อยเป็นระบบระเบียบเท่าไหร่นัก
มาลงรายละเอียดกันเลยครับ เริ่มที่การปฏิรูปในส่วนกลางก่อนเลย ที่มีการตั้งสองตำแหน่งใหญ่ๆที่เราคุ้นเคยกันดี คือ สมุหนายกกับสมุหพระกลาโหม ที่กลายมาเป็นเสาหลักของการบริหารไปอีกนานเลย ระบบนี้มันเข้ามาแก้ปัญหาเดิมยังไงบ้างครับ
คือก่อนหน้านี้เนี่ยอำนาจบริหารอาจจะรวมศูนย์อยู่ที่กษัตริย์โดยตรง หรืออาจจะกระจายอยู่ในกลุ่มขุนนางจตุสดม เวียงวังคลังนาอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งอาจจะยังไม่มีการแบ่งแยกสายงานทหารกับพลเรือนที่ชัดเจนเท่าไหร่ ระบบใหม่ที่ท่านทรงตั้งขึ้นมาเนี่ยเป็นการแบ่งอำนาจและความรับผิดชอบหลักๆ ออกเป็นสองส่วนใหญ่ ๆ เลยค่ะ
ครับ
สมุหนายกก็จะรับผิดชอบดูแลข้าราชการฝ่ายพลเรือนทั้งหมดเลย รวมทั้งกรมจตุสดมด้วย และก็ที่สำคัญคือดูแลหัวเมืองฝ่ายเหนือ หรือว่าดินแดนสุโขทัยเดิมทั้งหมดเลยค่ะ
อ๋อ คุมฝ่ายเหนือด้วย
ใช่ค่ะ ส่วนสมุหาพระกลาโหมก็จะรับผิดชอบดูแลข้าราชการฝ่ายทหารทั้งหมด แล้วก็ดูแลหัวเมืองฝ่ายใต้ค่ะ
การแบ่งแบบนี้มันสร้างความเปลี่ยนแปลงยังไงในเชิงอำนาจเหรอครับ
หลักการสำคัญเลยนะคะ คือการสร้างระบบตรวจสอบและถ่วงดุลอำนาจ หรือ checks and balances นะคะ ระหว่างเสนาบดีสองท่านนี้
อืม
คือจะไม่มีใครคนใดคนหนึ่งกุมอำนาจเบ็ดเสร็จทั้งทหารและพลเรือน ซึ่งมันต่างจากระบบเดิมที่อาจจะมีขุน